สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้าอากาศนำแล้วพี่น้อง ไปซื้อขนมแซนด์วิชอันนี้มาอยู่เซเว่น แล้วก็ไปซื้อแนวทาหนาพี่เจ้าเอ้ยอุกใจ อุกใจนำแนวทาหนานะ ซื้อใหม่ไปเรื่อยๆแม่นหยังดอก ตัวข่อยเคยทามันขาดตลาดข่อยบ่ฮู้แนวสิเฮ็ดเลย บ่ฮู้แนวสิไปซื้อจักสิไปซื้ออยู่ไส อยู่มุกดาหารก็บ่มี อยู่วาสดามีอยู่อยู่วาสดา ก็เลยอ่ะ ทาหยังก็ทาจันหน้าดำอยู่นั่น มาอยู่บ้านแล้วหน้าคล้ำ อาบน้ำ บ่ทาบ่ได้แดดบ้านเฮามันแห้ง กระดักกระดอยเลย จะสิไปอยู่ไสเนาะ ไปอยู่ต่างประเทศเดี๋ยวมันแล้วซะบ่เนาะ <laughs> อยู่ต่างประเทศให้มันแล้วซะว่าประเทศใดเพราะว่า <laughs> ถ้าอยากหัว เบิ่งแต่แดดกว่าฮะ สู้ไหวบ่เจ้าแดดทั้งหลังสู้ไหวบ่ หน้าก็แห้งแห้งหน้าขาดน้ำ ทาแต่กันแดด กันแดดกับกันแดดจุลเหอะบางเทื่อก็เจอของปลอมก็มีเจ้า ให้มันอันนะซึมซับหน้าก็ ตัวเคยทาผัดขาดตลาดขาดบริษัทอีก ข้อยสิข้อยสิค้นหาบริษัทตัวมันผลิตก่อน ซื้อมาเมียนไว้ใช้ อาหารเช้า อาหารเช้าลดหุ่น สักวัน โอ้สองก้อน <coughs> ชิ้นที่สองไปแล้ว แม่นอยู่บ่หมูหยองอันนี้ คือสำลีคือเขาว่าแล้ว หึ กินเบิดอะแม่ ย่องบ่ได้เป็น กินจะเบิดอะ ตามไปด้วยน้ำหนึ่งแก้วพี่น้อง อาหารเช้า กินแบบฝรั่ง จะได้ไปอยู่เมืองฝรั่ง ไปล้างมือทาหน้าต่อ แม่ก็แกงเขียดน้อย ข้อยบ่อยาก ถ้าแกงน้อยข้อยจะไปเอามาซีมเบิ่งเนาะ ทาหน้าแล้วก่อน ตัวนี้ผสมแอลกอฮอล์นะ กันแดดอันนี้ มันเฮ็ดให้หน้าแบบ ทำหูแล้วสิใช่ เออ กันเหนื่อยก็ทาหลายๆเด้อสุดยอดเด้อ มันยังแดดบ้านเฮามันร้อน แอร์หลังจากข้อยล้างอะนะ แนวกรองอะนะ อากาศมันพอเย็นหนาวเลย นี่ก็สิเกลี่ยแล้ว เกลี่ยไปตามรูปทรงหน้าเจ้าของ หนึ่งซองนี่สามมื้อเจ้า จักมื้อใดอาบน้ำดุๆเช้าเพลแลง เออแสบตาได้ตอนใดที่มันผสมแอลกอฮอล์นะ เวลาอายมันเข้าตาเขาละแสบ เราสิเปลี่ยนอยู่พอ มาตัวดีๆก่อน กันแดดตัวข่อยใช้นั้นบ่ได้ผสมแอลกอฮอล์กันแดดตัวข่อยใช้ อันนั้นผสมน้ำหอม มันผสมแอลกอฮอล์ มันเฮ็ดให้แสบตาเวลาเหงื่อออก เวลามันเข้าตาแล้วแสบตานะ เสร็จแล้วเจ้าแล้วล่ะเอ้ยแสบตา เออ แสบตาแสบตา เสร็จแล้ว ทาหน้า ทาหน้ายกนี่บ่มีหยังหลายกันแดดเอ้ยเสร็จแล้วอืมเข้าตาจะ แสบตาเด้อ เกลี่ยที่คิ้วหัวคิ้วหัวคิ้ว ใส่ถุงเรียบร้อย ยังสิชอบ เป็นตาแซ่บอยู่เด้พี่น้อง เห็นยังบ่ล่ะ อืมแกงเขียดแม่เขา เราใส่เห็ดขาวแล้วก็ใส่ผักตำลึง อืมหากเราบ่เฮ็ดเผ็ด ข่อยซดน้ำ เขียดน้อยนี่ข่อยบ่อยากบ่มัก กินได้อยู่ ชิมชิมเขาเรียกว่าชิม กินขนมสองก้อนแล้วยังมาซดแกงเขียด กินผักตำลึงกับเห็ดขาว แม่ข่อยแกง <laughs> อืม อืม แงะ จะน้อย พอละ ฝากติดตามช่องทิพน้อยร้อยลีลาแหน่เด้อ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้หน่อยเด้อ ผู้ใดกดคอมเมนต์ กดไลค์ให้ก็ให้โชคให้เฮงเด้อเจ้าเด้อ กินแต่น้ำกับผักตำนิล เหลือแต่ตอนเขียด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง